วิธีเลือกป้ายคอเสื้อสำหรับชุดกีฬา เพิ่มคุณภาพ และความโดดเด่นให้สินค้า ในอุตสาหกรรมชุดกีฬา ป้ายคอเสื้อ เป็นส่วนสำคัญที่มักถูกมองข้าม ทั้งที่จริงแล้วป้ายนี้สามารถช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการสื่อถึงแบรนด์ การสร้างความสะดวกสบายแก่ผู้สวมใส่ หรือการเพิ่มความน่าสนใจให้กับสินค้า บทความนี้จะช่วยแนะนำวิธีเลือกป้ายคอเสื้อสำหรับชุดกีฬาอย่างมืออาชีพ 1. วัสดุของป้ายคอเสื้อ การเลือกวัสดุของป้ายคอเสื้อมีผลต่อความสบายในการสวมใส่ และความทนทานของสินค้า ผ้าซาติน สัตว์ ให้ความรู้สึกนุ่ม ไม่ระคายเคืองผิว เหมาะสำหรับชุดกีฬาที่ต้องการความหรูหรา ผ้าทอ Woven มีความทนทานสูง และสามารถสร้างลวดลาย หรือโลโก้ได้อย่างชัดเจน ไนลอน ไนล่าน หรือโพลีเอสเตอร์ พอลีเอสเตอร์ เหมาะสำหรับชุดกีฬาที่ต้องการความคงทน และทนต่อการซักบ่อยครั้ง ป้ายพิมพ์ Printed Label เบา สบาย และสามารถปรับแต่งลวดลายได้ตามต้องการ 2. ขนาด และรูปทรงของป้าย ขนาด และรูปทรงของป้ายคอเสื้อควรเหมาะสมกับดีไซน์ของชุดกีฬา ป้ายเล็ก และเรียบง่าย เหมาะสำหรับเสื้อกีฬาแนวมินิมอล ป้ายทรงยาว หรือป้ายวงกลม เพิ่มความโดดเด่นให้กับแบรนด์ ควรเลือกขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไป เพื่อไม่ให้รบกวนผู้สวมใส่ขณะเคลื่อนไหว 3. การออกแบบโลโก้ และข้อมูลบนป้าย ป้ายคอเสื้อเป็นที่ที่คุณสามารถแสดงตัวตนของแบรนด์ได้อย่างชัดเจน โลโก้แบรนด์ควรชัดเจน และสะท้อนเอกลักษณ์ของแบรนด์ ขนาด และวัสดุของเสื้อ ระบุให้ชัดเจน เช่น S M L และวัสดุ เช่น 100% พอลีเอสเตอร์ คำแนะนำในการดูแลรักษา เช่น ซักมือ หรือซักเครื่อง เพื่อเพิ่มอายุการใช้งานของเสื้อ 4. การเลือกสีของป้าย สีของป้ายควรกลมกลืนกับชุดกีฬาเพื่อความสวยงาม สีพื้นฐาน เช่น ขาว ดำ หรือเทา เหมาะสำหรับชุดกีฬาที่มีดีไซน์เรียบง่าย สีที่ตัดกัน เช่น ทอง หรือเงิน เพิ่มความโดดเด่นให้สินค้า 5. ตำแหน่ง และวิธีการติดป้าย ตำแหน่งของป้ายคอเสื้อมีผลต่อความสะดวกสบาย ติดที่ด้านในคอเสื้อ เป็นตำแหน่งที่นิยม และดูเรียบร้อย การเย็บป้าย ควรเย็บอย่างประณีตเพื่อป้องกันการหลุดลุ่ย ป้ายแบบพิมพ์ลงบนผ้า ช่วยลดการระคายเคืองจากการสัมผัส 6. การเลือกผู้ผลิตป้าย ควรเลือกผู้ผลิตที่มีคุณภาพ และประสบการณ์ ตรวจสอบตัวอย่างงานก่อนสั่งผลิต เลือกผู้ผลิตที่สามารถปรับแต่งตามความต้องการ เช่น การใช้วัสดุพิเศษ หรือการออกแบบเฉพาะตัว 7. แนวโน้มใหม่ในการเลือกป้ายคอเสื้อ ป้ายรักษ์โลก ใช้วัสดุรีไซเคิล หรือวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ป้ายแบบ